วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน งานวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ในการนี้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทาน พระราชอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสถาปนาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าขึ้นเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบ บริเวณพระราชวังสราญรมย์เรียกว่า Cadet School และโรงเรียนทหารสราญรมย์ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ย้ายมายังที่ตั้งปัจจุบันและได้รับพระราชทานนามใหม่รวมทั้งพัฒนาหลักสูตรการศึกษาทางทหารที่มีความร่วมสมัยสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาแห่งชาตินโยบายกองทัพบกและสถานการณ์ประเทศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการให้นักเรียนนายร้อยสังกัดอยู่ในหน่วยรักษาพระองค์อันแสดงถึงความไว้วางพระราชหฤทัยเช่นเดียวกับการถือกำเนิดของเหล่ามหาดเล็กหลวงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นสถาบันการศึกษาทางการทหารที่ผลิตนายทหารชั้นสัญญาบัตรเพื่อรับใช้ประเทศชาติมีระยะเวลาศึกษา ห้า ปีใน สิบ สาขาวิชาคือหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ห้า สาขาวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สี่ สาขาวิชาและศิลปศาสตร์บัณฑิต หนึ่ง สาขาวิชานอกจากหลักสูตรการศึกษาวิชาพื้นฐานแล้วนักเรียนนายร้อยจะได้รับการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหารและศูนย์การฝึกตามเหล่าสายวิทยาการต่างๆเช่นหลักสูตรส่งทางอากาศและหลักสูตรการรบแบบจู่โจมรวมถึงโครงการและกิจกรรมเพิ่มศักยภาพเช่นโครงการบันทึกความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาและองค์กรภายนอกโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการศึกษาดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อให้เป็นผู้รอบรู้มีประสบการณ์ทันโลก ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโดยมีพลโทไกรภพชัยพันธ์เป็นผู้บัญชาการโรงเรียนและมีนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้ารวม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นาย